ครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาอัปเดตราคาบิตคอยน์ ราคาทองคำวันนี้กันนะครับ วันนี้ราคาบิตคอยน์ก็อยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสน สองหมื่นเจ็ดสิบ บาท ราคาทองคำก็ อยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าพันห้าสิบ บาท ต่อหนึ่งบาททองคำ นี่ก็เป็นการอัปเดตราคา ในกระดานเทรดบิทคับนะครับ ราคาเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับผม บิตคอยน์ แปดจุดแปด นี่เป็นการอัปเดตราคาเหรียญเท่านั้นนะครับ ตลาดก็มีการ เพิ่มขึ้นของราคาอยู่นะครับ ครับผม